And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับในขณะที่ผมกำลังรีวิวนักเตะในแพ็คนี้อยู่นะครับผมนอสตาเกียนะก็รีวิวปิเก้อยู่นะครับบอกเลยนะครับกำลังเล่นกำลังรีวิวอยู่นะครับผมตอนเนี้ยอยู่ในขั้นตอนเล่นเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องไปสู่ขั้นตอนการเรียบเรียงตัดต่อแล้วก็อีกหลายชั่วโมงคือคิดว่าถ้าทำปิเก้ต่อในคืนนี้วันนี้นะครับผมก็คงเสร็จดึกแน่นอนเลยนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตพักก่อนหลังจากที่เล่นเสร็จนะครับเดี๋ยวเรียบเรียงแล้วก็ตัดต่อลงคลิปให้ในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับผมในระหว่างที่เล่นอยู่เนี่ยผมก็คิดแอบคิดขึ้นได้ว่าเอ้ยนอกเหนือจากปิเก้แล้วเนี่ยที่ที่เป็นเซนเตอร์แบ็กร่างนี้แล้วนะครับผมที่มาในตอนนี้เนี่ยก็ยังมีแพ็ควันจันทร์อีกที่น่าสนใจนะครับผมและประกอบกับที่ผมได้พูดคุยกับบางท่านในคอมเมนต์นะครับผมแล้วก็บางท่านก็ทักแชทมาคุยนะครับผมว่าทำไมถึงไม่เปิดปิเก้ทำไมถึงไม่เปิดแพ็คนี้นะครับผมมีหลายคนที่คิดเห็นตรงกันนะครับก็คือเก็บไว้เปิดวันจันทร์ครับอ่ะโอเคถ้าเกิดเราเป็นแฟนบาซ่าเราเป็นเด็กบาซ่าเราเป็น full team บาซ่าแน่นอนมันต้องมีตัวเก็บอยู่แล้วนะฮะปิเก้สูงยาวเขาดีอ่ะผมยังไม่พูดเยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรายละเอียดก็ลงในคลิปรีวิวแล้วกันสำหรับปิเก้นะครับผมก็เป็นตัวที่น่าเก็บสำหรับ full บาซ่าแต่ถ้าเกิดเราเรามีงบพอที่จะเลือกได้สักตัวเดียวอ่ะอ่ะเซนเตอร์แบ็กตอนนี้เอาผมขาดเซนเตอร์แบ็กอยากได้ตัวเซนเตอร์แบ็กตรงๆแบบตัวท็อปๆเลยอ่ะแน่นอนครับผมวันจันทร์เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะหนึ่งนะครับบางคนเห็น stat แล้วสวยเดี๋ยววันนี้เราไปดูค่าพลังกันด้วยนะอ่าฟานไดนะครับเวอร์จิลฟานไดร่าง big time ครั้งแรกของเขานะครับผมสองแล้วเป็น big time นี่ไง big time เนี่ยสเกลค่าพลังมันจะสูงกว่า epic อยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูวันจันทร์กันดีกว่าเนาะ <laughs> รอวันจันทร์วันรอวันจันทร์รอวันจันทร์ฉันรักเธอไปดูกันดีกว่าอ่ะหลายคนน่าจะทราบแล้วนะครับว่าแพ็ควันจันทร์เนี่ยก็ยังเป็น season best อยู่นะครับ Squad Pillar Season Best นะครับผมชื่อแพ็คของเขา Big Time and Show Time นะครับต่อจากนี้ไปก็คงเป็นธรรมเนียมแล้วนะครับนักเตะการ์ดพิเศษในแพ็คเนี่ยก็จะมีสกิลพิเศษทั้ง สาม ตัวเลยนะครับเวอร์จิลฟันไดครับมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Long Reach Tackle นะครับผมจูดเบลลิงแฮมนะครับผมมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Pass นะครับแล้วก็เฟงกี้ดิยองนะครับมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Visionary Pass นะครับอ่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเลเวลจะออกมาแล้วนะครับเราจะได้ทราบกันล่วงหน้าแล้วนะครับว่าตันเท่าไหร่นะครับหรืออัพแบบไหนสวยหรือยังไงเนี่ยเดี๋ยวดูคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะครับไปเฟงกี้ดิยองรู้สึกเลเวลจะยังไม่ออกมานะครับทุกคนนะแต่ค่าพลังเริ่มต้นก็น่าจะเป็นนักเตะที่ค่าพลังน้อยที่สุดในแพ็คนี้นะครับผมแต่ก็อีกหนึ่งประเด็นก็คือว่าด้วยความที่สกิลพิเศษถึงแม้ว่าจะใส่สกิล pass มาก็ตามนะครับแต่เป็นสกิลอย่าง Visionary Pass สกิลนี้บางคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเป็นสกิลทิปหรือเปล่านะจะดีจริงหรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมก็ถ้าให้ชอบถ้าให้เลือกความชอบว่าสกิล pass สกิลพิเศษเนี่ยสกิลไหนดีกว่ากันนะครับผมก็คงคิดว่าสกิลนี้น่าจะมีคนชอบไม่มากนะครับก็ว่ากันตามตรงนะครับหลังจากที่เราได้พูดคุยกันรีวิวกันแล้วก็มีคอมเมนต์หลายคนนะครับก็เอาเป็นว่า ดี เอ็ม เอฟ Orchestrator ครับผมค่าพลังเบื้องต้นของเดยองณตอนนี้นะครับแอปยังไม่ เปิดเผยเลเวลนะครับก็น่าจะยังไม่ทราบเลเวลนะครับผมผมขออนุญาตลองใส่เลเวลไป สามสิบห้า แล้วกันขำๆนะ booster ก็ยังไม่ทราบเช่นกันนะครับผมก็น่าจะประมาณ ร้อยสอง ร้อยสาม ร้อยสอง อาจจะน้อยไปไหม ร้อยสาม ไม่น่าถึง ร้อยสี่ ผมคิดว่าไม่น่าถึง ร้อยสี่ นะครับเกมรับดีนะครับผม speed pass ดีถ้าเกิดค่าพลังเลเวล pattern ประมาณนี้นะครับ passing ต้องดีนะครับเป็นตัวที่วางบอลดีอ่ะก็อย่ามองข้ามแล้วกันนะครับผมคิดว่าค่าพลัง passing น่าสนใจนะครับสำหรับแฟรงกี้เดยองนะครับใส่ทีมบาซ่าอีกหนึ่งตัวนะมารัวๆเลยบาซ่าขอให้อยู่กับ eFootball เป็นนานๆนะจ๊ะอย่าไปอย่าตามบาเยิร์นไปเด้อ การพิเศษเพียบเลยหลายคนที่ตั้งเป้าหมายเวอร์จิลฟันไดไว้นะครับผมก็อาจจะไม่ใช่แค่ฟันไดที่เป็นเป้าหมายก็ได้นะครับผมจูดเบลลิงแฮมค่าพลังเลเวลออกมาแล้วนะครับผมหนึ่งร้อยหกที่ทรงคุณค่าว่ะอ่าหนึ่งร้อยหกนี่ยังไม่ได้ใส่ booster ด้วยนะไปหนึ่งร้อยเจ็ดได้ปะวะไม่น่าจะถึงนะหนึ่งร้อยเจ็ดก็เยอะเกินไปนะถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดแบบ Showtime ไม่ใช่ big time หนึ่งร้อยเจ็ดนี่ก็หนึ่งร้อยหกนี่ก็เยอะแล้วจ้าแต่ร่างเก่าการ์ด Showtime เก่าก็หนึ่งร้อยหกไม่ใช่เหรออันนี้ร้อยหกสไตล์ร่างนี้เป็น hole player สไตล์ดั้งเดิมของเบลลิงแฮมนะครับตอนสมัยแบบเก่งๆนะตอนสมัยตอนอยู่ดอร์ทมุนด์แล้วแบบว่าเเราใช้การ์ด standard มาเล่นกันนะครับผมเบลลิงแฮมตอนนั้นก็เริ่มต้นที่สไตล์ hole player เป็นสไตล์หลักของเขาอยู่แล้วนะครับผม เด่นที่เกมรุกนะครับผมการไปกับบอลคล่องนะครับแล้วก็ passing น่าจะอัพเพิ่มได้มากกว่านี้นะครับ speed สูงนะครับผมเตะแรงความอึดสูงนะครับผมผมว่าน่าจะอัพให้สวยได้น่าจะอัพให้สวยได้กว่านี้อีกนะครับเนี่ยอันนี้ลองอัพเล่นๆนะครับผมคือผมจะบอกอย่างนี้นะคือ บางคนเนี่ยผมรีวิวไม่ทันนะบางแพ็คเนี่ยผมก็รีวิวไม่ทันบางท่านก็อาจจะคอมเมนต์ให้แบบพี่ทำเป็นคลิปสั้นๆก็ได้นะครับผมเป็นแนวทางการอัพก็ได้ผมบอกตรงๆว่าเมื่อก่อนผมก็เคยทำเป็นคลิปรีวิวนะครับแบบแนะนำการการอัพอะเนาะแต่ว่าพอคิดไปคิดมาปุ๊บเนี่ยคือบางทีเราไม่ได้เล่นเองอะคือเราไม่ได้ลองเล่นอะคือถ้าถ้าเข้าไปลองอัพค่าพลังในแอปคือมันก็ทำได้ง่ายๆเลยนะแต่ว่าบางทีคลิปรีวิวอะครับผมลองอัพแบบนี้รอบหนึ่งพอเล่นไปเล่นไปปุ๊บไม่ถูกใจผมก็อัพไปอีกแบบหนึ่งเปลี่ยนนะผมก็พยายามค้นหาว่าอัพแบบไหนแล้วถูกใจที่สุดนะครับลงตัวที่สุดแบบสำหรับคนส่วนใหญ่นะไม่ได้เอาตัวตัวเองเป็นที่ตั้งนะสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยพอบางทีเราแนะนำแบบยังไม่ได้ลองเล่นอ่ะมันก็มันมันแปลกๆนิดนึงนะหรือบางทีผมเคยแบบว่าแนะนำแนวทางการอัพไปรอบนึงแล้วพอไปเล่นทีหลังเนี่ยเอ้ยผมอัพไปอีกแบบนึงแล้วก็ไปเล่นไปชอบอีกแบบนึงอ่ะมันก็จะย้อนแย้งกันไปนิดนึงนะผมก็เลยถ้าถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้ามีเวลาพอนะครับผมก็จะขอรีวิวแบบเต็มๆลองเล่นไปด้วยอะไรไปด้วยนะครับลองอัพสลับไปมาด้วยนะอันนั้นจะสบายใจมากกว่ากันแต่ถ้าบางทีถ้ามันไม่มีเวลาจริงทำไม่ทันจริงๆเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมอาจจะทำเป็นแนวทางการอัพก็ได้ถ้าถ้าจำเป็นจริงๆนะครับแต่ถ้าก็จะพยายามให้แบบลองเล่นก่อนนะครับผมอย่างแพ็คของปิเก้เนี่ยผมก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะทำครบหรือเปล่าทั้งสามตัวนะครับพรุ่งนี้ปัวตัวแรกปีเก้แล้วลงพรุ่งนี้เลยนะครับเดี๋ยววันจันทร์ฟันไดมาอีกเนี่ยเบลลิงแฮมมาอีกเนี่ยนะมันจะทำย้อนหลังไม่ได้ผมบอกงี้นะคิดแบบรวมๆนะทุกคนนะผมเข้าใจทุกคนอยากให้จะรีวิวครบทุกผมก็อยากรีวิวให้ครบทุกตัวอยู่แล้วแต่ว่า มันมีพลังงานมันมีจำกัดจริงๆนะครับผมทำคนเดียวนะคือไม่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 ได้ให้ใครมาเล่นแทนอะไรเงี้ยมันมันไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ก็ก็ต้องแบบใช้เวลานิดนึงเนาะโอ้นี้ก็ทำดีที่สุดแล้วนะคุณนะอาจจะไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะเบลลิงแฮมครับอีกตัว <laughs> พูดนอกเรื่องมาเยอะเลย อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับผมแต่ดูทรงๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับค่าพลังการ์ดเก่าก็อาจจะใกล้เคียงกันไหมนะถ้าดูจากแบบค่าพลัง overall หนึ่งร้อยหกนะฮะเออแต่นี้สอง boost นะสอง boost นะครับอ่ะจูดเบลลิงแฮมครับแล้วก็พระเอกของเราในแพ็คนี้นะครับผมซึ่งเป็นเป้าหมายของหลายๆคนถึงแม้ดูทรงแล้วเอ๊ะค่าพลังรวม overall จะน้อยกว่าเบลลิงแฮมหรือเปล่าครับผมเพียงแต่ว่ามันเป็น big time เว้ยแล้วเป็นฟานไดค์ด้วยนะครับถ้า auto ตามอินซากี้มันจะไปหนึ่งร้อยสี่เหรออันนี้เลเวลออกมาแล้วนะอันนี้ไม่ได้ใส่เลเวลสามสิบห้านะอันนี้เลเวลตามลุงหับนะครับออกมาแล้วก็ค่าพลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าใส่ defending นะครับผมหรือถ้าใส่ shutdown นะครับปุ๊บก็จะไปหนึ่งร้อยห้าแบบ auto ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยเกมรับสี่อย่างถึงแม้ว่าจะปลดล็อก booster แล้วนะครับผมแต่คิดว่าถ้าลดลงปุ๊บเนี่ยเกมรับสี่อย่างตรงนี้จะลดลงตามไปด้วยนะครับผมก็อาจจะต้องใส่เต็มที่แบบนี้หรือเปล่าครับ speed นี่ก็เป็น stat ที่สำคัญสำหรับเซนเตอร์แบ็ก gameplay ตอนนี้นะก็ค่อนข้างสำคัญนะครับผมเซนเตอร์ที่ช้าเนี่ยก็จะมีอุปสรรคมากๆนะบอกเลยนะครับเฮ้ยแต่อีกจุดหนึ่งจุดเด่นก็คือความแข็งเว้ยความแข็งพลังกระโดดนะครับค่อนข้างดีนะฮะปึ๊บปั๊บโอ้ ถ้าใส่ defending ไปแต้มหนึ่งร้อยหมดเลยเว้ย เกมรับสี่อย่างร้อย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 โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นขนาดนั้นเลยเหรอเพ่ ใส่ความเร็วเป็นเก้าเป็นเก้าสิบได้ไหมเนี่ยถ้าใส่ความเร็วเก้าสิบผมคิดว่าอาจจะต้องแบบไปไปลด defending อีกเนี่ยทำได้ทำได้นะแต่ต้องไปลด defending อ่ะไม่รู้ว่าจะถูกใจหรือเปล่า มันต้องลองอัพและลองเล่นแล้วก็อัพใหม่แล้วก็ลองเล่นอีกอะไรเงี้ยนะมันถึงจะถูกใจนะครับผมแต่ว่าถูกใจสำหรับผมอาจจะไม่ถูกใจสำหรับคุณก็ได้นะครับผมก็พยายามทำให้เป็นกลางที่สุดแล้วนะครับผมเนาะแต่น่าสนใจนะครับถ้านึกย้อนไปดูเซนเตอร์ตัวอื่นในเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Epic Big Time Show Time นะครับผมสรีระรูปร่างสูงใหญ่นะครับความแข็งแกร่งสูงเกมรับแน่นนะความเร็วสูงแบบนี้อัพอัพได้สูงแบบนี้เนี่ยมันมีไม่กี่ตัวนะที่น่าสนใจนะครับผมแต่เรื่องของจังหวะ เอ ไอ อะไรยังไงนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่บางคนอยากจะต้องลองเล่นเองจริงๆนะครับเพราะดูจากตัวเลขอาจจะอาจจะไม่ถูกใจถูกป่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมก็มีความคิดว่ามันก็เป็นค่าพลังที่ต้องคิดเหมือนกันนะครับว่ามันสำคัญกับเซนเตอร์แบ็กมากน้อยแค่ไหนนะครับก็คือค่า balance ครับ balance เซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ๆเนี่ยจะค่อนข้างน้อยมากนะครับเพราะว่าเขามีเรื่องของความแข็งแกร่งอยู่แล้วมันจะมันจะเหมือนเป็นคู่ขนานกันนะเนาะถ้า balance สูงความแข็งแกร่งจะน้อยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นนะครับโดยเฉพาะนักเตะตัวใหญ่นะครับก็มันมีผลต่อจังหวะเหมือนกันนะผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมถ้าให้เปรียบเทียบอย่างอ่ะเป็นฟาบิโอคานาวาโรแล้วกันนะครับคานาวาโรเนี่ยครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มี balance ค่อนข้างสูงนะครับผมคุณดูดิอันนี้ยังไม่ได้ปรับค่าพลังอะไรนะยังไม่ได้ใส่ booster เม็ดสองนะครับผม balance แปดสิบเก้าซึ่งถ้าปรับนิดหน่อยก็ balance ไปเก้าสิบได้ง่ายๆเลยนะครับผมแตกต่างกันสิ้นเชิงอ่ะเออ แต่ความแข็งแกร่งใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าตัวเล็กกว่าคานาวาโรตัวเล็กกว่านะครับถ้าดูแค่ stat บางเนี่ยเราต้องดูสรีระด้วยแล้วก็ดูการเล่นด้วยนะครับผมก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเรื่องของจังหวะการล้มลุกคลุกคลานเนี่ยคานาวาโรจะได้เปรียบกว่านะครับอันนี้สิ่งที่ที่บางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะเวลาเล่นเซนเตอร์แบ็กที่มี balance สูงๆนี่ผมจำได้เลยว่าคานาวาโรเนี่ยมี balance ที่ค่อนข้างสูงมากพอเห็นเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวอื่นที่ออกมาเนี่ยผมก็ดูค่า balance เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ย balance มันแดงแป๊ดแป๋แบบนี้บางทีก็น่าน่าตกใจเหมือนกันน่ากังวลเหมือนกันนะครับว่ามันจะเหวอมันจะช้ามันจะอืดอาดยืดยาดหรือไม่นะครับแต่อย่างอื่นก็ต้องชดเชยมานะครับนั่นก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งถ้าเกิดเซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งน้อยแล้ว balance น้อยด้วยอ่ะผมว่ามันกลายเป็นตัวที่ค่อนข้างอืดอืดอ่ะอืดอืดไม่ใช่แค่วิ่งนะไม่ใช่แค่เรื่องของวิ่งนะจังหวะการขยับตัวพอกระโดดแย่งแล้วล้มลงไปจะเข้ามาสกัดต่อหรือว่าโดนล็อกหลบแล้วหมุนตัวไม่ทันอะไรเงี้ยมา balance กับ speed ต้นแล้วก็เรื่องของความแข็งแกร่งที่สำคัญในจังหวะการเข้าปะทะมันมันมันมีปัจจัยปัจจัยที่ก้วนเกื้อหนุนกันในหลาย ๆ จังหวะครับผมคิดว่าส่วนตัวผมคิดว่า balance ก็สำคัญแต่ถ้ามันชดเชยด้วยเรื่องของตัวใหญ่ด้วยเซนเอ่อแข็งแกร่งด้วยก็พอก็พอรับได้อยู่นะครับในใจก็คงคิดว่าพี่โคก็คงใส่ stat มาเพื่อให้มันสมดุลเนาะคือสังเกตนะนักเตะที่ตัวเล็กเนี่ยจะให้จำเยอะอ่านักเตะที่ตัวใหญ่จะให้จำน้อยเพราะว่ามันจะได้ถัวกันไม่งั้นมันจะมันจะมันจะโกงเกินไปแล้วก็นักเตะตัวเล็กก็จะอ่อนเกินไปนะครับ balance ก็คงคิดว่าใช้วิธีแบบนั้นเหมือนกันถ้าเซนเตอร์แบ็กตัวเล็กให้ balance เยอะเซนเตอร์แบ็กตัวใหญ่ให้ balance น้อยไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าจากแต่จากที่สังเกตหลายๆคนหลายๆตัวและเกมหลายๆภาคที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ภาคนี้นะผมสังเกตแบบนั้นตั้งแต่มาสมัยตั้งแต่ Winning แล้วนะครับผมเนาะคุณไปดูพวกเอ่อเซนเตอร์แบ็กสมัยก่อนเอ่อสมัยก่อนนะอีวานคอร์โดบาโรเบโตคาร์ลอสเนี่ยตัวเล็กนะครับแต่ให้จัมสูง <laughs> แต่พวกโอลิเวอร์เบียร์โฮฟเนี่ยเออพวกหม่งดีๆนะตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะจะให้จัมน้อยนะครับลองไปดูย้อนหลังเลยผมยังจำได้เลยนะไม่รู้ภาคไหนแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้หมดนะครับอ่ะพูดนอกเรื่องไปเยอะนะครับสำหรับเวอร์จิล ฟานไดค์ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดยืนนะครับผมที่หลายคนตั้งมั่นว่าจะเก็บทองไว้จัดวันจันทร์นะครับผมมีงบกันเท่าไหร่มีลุ้นกันเท่าไหร่นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับผมส่วนตัวผมนั้นไซส์เดี๋ยวว่ากันนะครับผมมีเปิดแน่นอนจะจะมากจะน้อยก็ตามกำลังโอ้โหแต่การ์ดโคตรสวยเลยนะการ์ดแห่งอนาคตครับอ่ะใครรอบ้างยกมือขึ้นจัดไปครับฟานจันไดฟ์จันนี่พูดสั้นๆว่าไดฟ์จันนะครับผมเจอกันฉันรักเธอครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเปิดแพ็คนี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยนะยังไม่ได้กดติดตามขอบคุณมากครับ